สวัสดีครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับเพิ่งทำการแตะร้านเมื่อสักครู่นะฮะก็เดี๋ยวพามารีวิวนะครับในส่วนของสภาพความสดเดิมนะครับสำหรับรถที่เพิ่งเข้าใหม่นะฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ หรือมีตำหนินะครับ หรือว่ารถนะครับจะสวยขนาดไหนนะครับ มาดูกันในคลิปนี้เลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก ตัว G โฉม Minor Change ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญไมล์หลักหมื่นนะฮะ ไมล์น้อยนะครับ รู้สึกว่าจะมีเข้ามาประมาณ สอง หรือ สาม คันนะครับ ที่ไมล์หลักหมื่นสำหรับ Toyota Altis ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคาเท่ากัน รถนะครับจากหน่วยงานปลดระวางมือเดียวจากป้ายแดงประวัติศูนย์ตรงทุกระยะตรวจสอบศูนย์ Toyota ได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันว่ารถที่ทางบริษัทเพชรยนต์คัดเข้ามานะครับ สวยเดิมทุกคันนะครับ สวยเดิมทุกคันนะครับ part เนี่ย part เดียวกับศูนย์เลยนะครับสำหรับรายละเอียดตัวรถคันนี้นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นตัวโฉม Minor Change นะฮะกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบ สอง เส้น และมีโลโก้ Toyota อยู่ตรงกลางนะครับสำหรับคันนี้นะครับทะเบียน หกกไก่ดชดา สองหนึ่งหกเจ็ด กรุงเทพมหานครนะครับ เป็นรถที่ใช้ในกรุงเทพนั่นเองนะครับ สำหรับชุดโคมไฟหน้านะครับ เดิมจากโรงงานแบบ multi-reflector นะครับสำหรับโฉมนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี สี่ เม็ดนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตกแต่งอยู่ที่ภายในนะครับดีไซน์อ่าดีไซน์รูปโฉมเนี่ยจะดูสปอร์ตและทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับโฉมนี้นะฮะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเดิมจากโรงงานรับประกันในเรื่องของโครงสร้างตัวรถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญประวัติศูนย์ตรงทุกระยะสามารถตรวจสอบศูนย์โตโยต้าได้ทั่วประเทศนะครับกระจกทุกบานเนี่ยก็จะมีโลโก้โตโยต้านะครับไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนนะครับไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยนนะครับกระจกเดิมแท้ศูนย์นะครับภาษีต่อให้เรียบร้อยหมดกันปีหน้าใช้กันยาวๆนะครับในส่วนของล้อและยางนะครับคันนี้ได้เป็นล้อแม็กปัดเงาขอบ สิบหก จากโรงงานนะครับเป็นล้อแม็ก ห้า รูส่วนยางเนี่ยได้เป็นยาง Firestone นะครับปี สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ สิบหก นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นยางใหม่เลยนะครับเป็นยางใหม่ปีนี้เลยนะครับรหัสยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก ดอกยางเนี่ยเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแทบจะไม่มีร่องรอยของการใช้งานนะครับขนงงขนเงาะสภาพสมบูรณ์ยังอยู่ครบนะครับส่วนโครงสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยซีลทานมะพร้าวนะครับจุดเม็ดอาร์ต เบ้าโช้คหรือว่าตัวน็อตเนี่ยโครงสร้างเดิมแท้ศูนย์นะครับรถอาจจะเลอะหน่อยนะครับเนื่องจากเพิ่งเข้ามาถึงร้านยังไม่ได้ล้างหรือว่าปรับสภาพเลยนะครับผมพามาดูรีวิวความสดความเดิมความเรียวของตัวรถนะครับในส่วนของกระจกมองข้างเนี่ยจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถปรับและพับไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยติดฟิล์มให้รอบคันนะฮะความหนาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโครงสร้างเสา เอ บี ซี เดิมๆรถสีบรอนซ์เงินเดิมแท้จากโรงงานนะฮะรับประกันเลยนะครับรถสวยอย่างแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะครับก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ผมไอเพชรยนต์เบอร์โทรของผมสามารถแอดไลน์ได้นะครับ สำหรับด้านหลังนะฮะด้านหลังนะครับก็จะได้โฉมเดิมนะครับก็เป็นตัวโฉมใหม่นะครับไฟท้ายจะดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับฝากระโปรงท้ายเดิมนะฮะคิ้วฝากระโปรงท้ายเป็นโครเมียมนะฮะชุดโคมไฟท้ายจากโรงงานแบบ แอล อี ดี ตกแต่งด้วยไฟเลี้ยวไฟถอยนะครับคันนี้เนี่ยมีในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุดนะครับที่เพิ่มเติมมาด้านล่างมีในส่วนของไฟทับทิมนะครับโลโก้บอกรุ่นนะครับอยู่ที่จุดเดิมโลโก้เดิมแท้ศูนย์นะครับมีไฟเบรกดวงที่สามด้านหลังนะครับพร้อมกับไล่ฝ้ากุญแจเป็นตัว Smart Keyless นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับปีนี้ก็จะได้เป็นตัวปุ่ม Push Start แล้วนะครับเปิดฝากระโปรงท้ายจากตัวรีโมทได้เลย นะเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหลังกัน สำหรับภายในเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรถเก๋งซีดานไซส์ L นะครับหรือว่าไซส์กลางของ Toyota นั่นเองนะครับเป็นรองในเรื่องของบอดี้แค่ในส่วนของ Toyota Camry เท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยได้ในส่วนของถาดรองเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวรถไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่เคยจดทะเบียนป้ายเหลืองแน่นอนนะครับมีเล่มหน้าแรกหน้าสิบหกหน้าสิบแปดตรวจสอบเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะฮะ ส่วนโครงสร้างด้านหลังนะครับรอยเชื่อมรอยซีลเดิมจุดเม็ดอาร์ตเดิมแท้นะครับชัดเจนโครงสร้างเดิมนะครับตัวนงตัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยถอดนะครับเป็นน็อตเดิมแท้ศูนย์ฝากระโปรงเดิมแท้ศูนย์นะครับรอยซีลเนี่ยเล็บจิกเข้าปกติเลยนะครับความสมบูรณ์ของคันนี้เนี่ยรับประกันเลยนะครับไม่มีผิดหวังไม่มีผิดพลาดอย่างแน่นอนนะครับบอกเลยว่ารถสวยนะครับรถสวยนะครับเราก็ยินดีที่จะแนะนำนะครับยินดีที่จะแนะนำเลยนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับชุดเครื่องมือนะครับแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบถ้วนนะครับรุ่นนี้เนี่ยตัวยางอะไหล่เนี่ยจะยังได้เป็นล้อกระทะนะครับก็เป็นยางอะไหล่ติดรถมากับศูนย์เลยนะครับยางโยโกฮาม่าปี สองพันสิบหก ไม่มีร่องรอยของการลงพื้นนะครับ รอยอ่าเขาเรียกรอยแต้มสีตัวยางเนี่ยก็คือยังอยู่ครบทั้งเส้นนะครับในส่วนของโครงสร้างนะครับรอยซีลทางมะพร้าวรอยเชื่อมนะครับหรือว่าเป็นจุดเม็ดอาร์ตนะครับโครงสร้างเดิม นะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนรถประวัติศูนย์ตรวจสอบได้ทุกระยะนะครับเข้าศูนย์ตรงทุกระยะเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดประตูไม่มีตกแบบนี้เลยนะครับสีบรอนซ์เงินเดิมจากโรงงานทั้งคันรับประกันในเรื่องของโครงสร้างบอดี้เครื่องยนต์ตัวรถไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผ่าเครื่องตัดต่อไม่มีแน่นอนนะครับรถเดิมๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในตัวรถกันนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นตัวปุ่ม push start นะครับเหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลยนะครับ อ่าทีเดียวติดนะครับไม่มีงอแงนะครับคันนี้นะฮะต้องบอกว่ารถเพิ่งเข้าร้านเมื่อกี้ด้วยนะครับยังไม่ได้เช็คหรือว่าปรับสภาพด้วยซ้ำนะครับในส่วนของประตูเดิมนะครับแผงประตูจะเป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจนะครับที่พักแขนเป็นหนังนะฮะกระจกปรับขึ้นลงออโต้ระบบเซ็นทรัลล็อกมือเปิดโครเมียมนะครับร่องรอยการใช้งานเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับค่อนข้างสมบูรณ์นะครับกระจกปรับและพับไฟฟ้านะครับดีไซน์แอร์เปลี่ยนไปแล้วนะครับในส่วนของด้านซ้ายด้านขวานะครับจะเป็นอ่าเหมือนใบพัดนะครับแล้วก็ปุ่ม Engine Start นะครับ ส่วนพวงมาลัยเนี่ยได้เป็นพวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงานแบบสามก้านนะครับพวงมาลัย multifunction ปรับเสียงเครื่องเล่นได้นะครับแล้วก็มีแอร์แบ็กให้ทั้งหมดเจ็ดใบแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับส่วนไมล์นะครับอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบสอง โลนะฮะไมล์แท้แน่นอนตรวจสอบได้ถ้าไม่ตรงขับรถกลับมาคืนได้เลยนะครับขับรถกลับมาคืนได้เลยนะครับในส่วนของคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะได้เป็นโทนสีดำตัดกับสีเบจนะครับเครื่องเล่นวิทยุซีดีจากโรงงานสามารถเสียบสาย เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้นะครับยังไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับยังไม่เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ Air Analog ปรับมือช่องชาร์จไฟหนึ่งช่อง นะครับส่วนเกียร์เนี่ยได้เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที เจ็ด speed นะฮะหัวเกียร์เป็นหนังฐานเกียร์เป็นแบบขั้นบันได และก็รุ่นนี้เนี่ยมีในส่วนของระบบกันลื่นไถลนะครับมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ต้องบอกว่าระบบ safety เขาเนี่ยค่อนข้างครบคันเลย นะครับแล้วก็เบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับสีเบจนะครับร่องรอยการใช้งานนะครับไม่มีรอยฉีกขาดร่องรอยการใช้งานก็มีบ้างเล็กน้อยเราปรับสภาพให้นะครับแล้วก็ตัวเบาะเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ใหม่รับรองว่าสวยใสแน่นอนนะครับสภาพสมบูรณ์ทั้งคันนะครับสภาพสมบูรณ์ทั้งคันรถเดิมๆมือเดียวจากป้ายแดงประวัติศูนย์ตรงทุกระยะสำหรับคันนี้ Toyota Altis หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบเจ็ด โฉม Minor Change นะครับด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับสภาพเบาะสมบูรณ์มากนะครับไม่มีร่องรอยของการใช้งานหนักนะครับรอยฉีกขาดนะครับรอทำความสะอาดนะครับจบเลยนะสำหรับคันนี้พร้อมตั้งขายได้เลยนะครับภายในกว้างแอร์เย็นด้านหลังมีในส่วนของช่องชาร์จไฟให้สองช่องนะครับแล้วก็มีช่องเก็บของให้หนึ่งช่องนะครับรถสวยมากนะคันนี้รับประกันเลยนะครับหลังคาเดิมๆนะครับหลังคาเดิมๆไม่มีรอยขีดเขียนไม่มีรอยเจิมรอยฉีกขาดของตัวหลังคาไม่มีสภาพสวยสมบูรณ์นะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะครับสำหรับใครที่สนใจคันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะฮะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปดศูนย์ เจ็ดสามหกสอง ผมไอเพชรยนต์นะครับ หรือจะเข้ามาดูรถตัวจริงกรุงเทพมินบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง บริษัทเพชรยนต์จำกัดเปิดทุกวันนะครับ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับ สภาพก็ยังมีคราบขี้ดินขี้ฝุ่นอยู่นะครับ ให้เห็นกันสดๆเลยนะครับ ว่ารถที่เราได้มาสวยสดเดิมขนาดไหนนะครับ มีตำหนิอะไรบ้างนะครับ หรือมีร่องรอยการชนการเบียดมาบ้างไหมนะครับสำหรับเครื่องคันนี้นะครับ ได้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ สี่สูบเดิมจากโรงงาน หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะครับ สังเกตได้เลยว่าเครื่องยนต์นิ่งนะครับ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิดแอร์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันดู นิ่งและเงียบนะครับ รอยมาร์กรอยแต้มสีจากโรงงานเนี่ยเห็นชัดเจนครบทุกจุดนะครับ ตัวน็อตเดิมนะครับ ไม่มีรอยถอดรอยผ่าของตัวเครื่องนะครับ ภายในห้องเครื่องแห้งนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มรั่วซึมนะฮะ รถสวยมากนะครับ แบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ อันนี้คือต้องบอกว่าตัวรถยังไม่ได้ล้างนะครับ จริงๆแล้วห้องเครื่องเนี่ยเดี๋ยวเราต้องล้างทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะครับ สังเกตได้เลยว่าก็ถือว่าค่อนข้างสะอาดนะครับ เป็นรถที่ใช้ในตัวเมืองอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ได้ขับลุยขี้ดินขี้โคลนนะครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับ เบ้าโช้คตัวน็อตเดิมนะครับ จุดเม็ดอาร์ตสวยเดิมชัดเจนนะครับ รอยมาร์กสีตัวน็อตยังอยู่ครบนะครับ ส่วนตัวน็อตคานด้านในเนี่ยก็ไม่มีรอยแกะหรือว่ารอยถอดนะครับ จุดเม็ดอาร์ตสวยกลมเดิมนะครับ ฝากระโปรงน็อตเดิมไม่มีรอยถอดรอยไขนะครับ โครงสร้างแก้มซ้ายขวานะครับ เดิมทั้งหมดเลยนะครับ คันนี้รับประกันโครงสร้างบอดี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ คานหน้าน็อตเดิมไม่มีรอยถอดนะครับ ไม่มีร่องรอยของหม้อน้ำดันนะครับ รอยมาร์กแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ ระบบเบรกเป็นแบบ เอ บี เอส เรียบร้อยนะครับ โครงสร้างเดิมๆ รถเครื่องเดิมๆนะครับ รถสวยมาก ไมล์น้อยด้วย รับประกันว่าความสดความเดิมของเขานะครับ เครื่องไม่มีหลวมอย่างแน่นอนสำหรับคันนี้ Toyota Altis หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถหน่วยงานปลดระวางมือเดียวจากป้ายแดงประวัติศูนย์ตรงทุกระยะสนใจสอบถามนะครับ ศูนย์แปดเก้า สี่แปดศูนย์ เจ็ดสามหกสอง ผมไอเพชรยนต์เบอร์โทรผมแอดไลน์ได้ หรือจะเข้ามาชมรถตัวจริงเลยก็ได้นะครับ กรุงเทพมินบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง บริษัทเพชรยนต์จำกัด เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น สำหรับวันนี้นะฮะ ผมไอเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ